ชาวนากว่า หนึ่งพัน คนในจังหวัดนครสวรรค์เดินทางรวมตัวกันที่บริเวณฝั่งสะพานเดชาติวงศ์เขตอำเภอเมืองนครสวรรค์เรียกร้องรัฐบาลช่วยแก้ไขปัญหาราคาข้าวที่ตกต่ำหลังพบราคาขายข้าวเปลือกเหลือเพียงตันละ ห้าพันสี่ร้อย ถึง หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นโดยตัวแทนชาวนาจังหวัดนครสวรรค์เปิดเผยว่าสาเหตุที่ชาวนารวมตัวกันในวันนี้ก็เพื่อเรียกร้องปัญหาราคาข้าวตกต่ำกับรัฐบาลอีกครั้งโดยมีข้อเสนอทั้งหมด ห้า ข้อได้แก่จัดให้มีโครงการประกันรายได้ข้าวเปลือกตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทอย่างเป็นรูปธรรมโครงการชดเชยเยียวยาเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเพาะปลูกข้าวไร่ละ สองพัน บาทรายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่มาตรการควบคุมราคาปัจจัยการผลิตด้านต่างๆเช่นปุ๋ยเคมีสารเคมีเพื่อการเกษตร โครงการพักชำระหนี้เกษตรกร สอง ปีและเสนอทางเลือกให้รัฐรับซื้อผลผลิตข้าวเปลือกจากชาวนาและให้ผู้ประกอบการค้าข้าวซื้อผลผลิตข้าวเปลือกจากรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมซึ่งข้อเรียกร้องทั้งหมดที่กล่าวมาหากยังไม่มีคำตอบที่เป็นที่น่าพอใจจากภาครัฐทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็จะมีการยกระดับมาตรการกดดันหนักที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ